สวัสดีครับ มื้อนี้ครับเสียงหน่อยเขาเรียกว่าครับ จะพามาทอดลูกชิ้นกับไส้กรอก อากาศหนาวๆครับ ฝนตกทุกมื้อครับ มากินฮ้อนๆนำกันครับ ทอดฮ้อนๆนำกันครับ ครับช่วงนี้ก็ฝนตกแทบทุกมื้อเลยครับ ออกไปไสมาไสบ่ได้ครับ อยากกินฮ้อนๆครับ มากินทอดลูกชิ้นครับ ทอดลูกชิ้นครับ ครับมื้อนี้ก็เลยจัดลูกชิ้นปลาครับ ทอดลูกชิ้นปลากับไส้กรอกครับ มากินนำกันนะครับฮ้อนๆครับ ท่ามกลางสายฝนนี่ครับ หมู่ๆเพื่อนๆที่ยังตอบคอมเมนต์บ่ทั่วถึงก็รอนะครับ ตอบไปเรื่อยๆครับ ตามเวลาที่มีครับ ครับก็คิดฮอดหมู่ๆทุกคนครับก็พยายามจะตอบให้ได้หลายที่สุดครับ ถ้าเราได้ทุกอย่างดังที่คิดทั้งชีวิตเจ้าของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร ทำหน้าที่ของเราไปเท่านั้นพอ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยก็เลี้ยงวันนี้ด้วยครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ มากินลูกชิ้นทอดๆฮ้อนๆนำกันครับ